เอาพี่น้องเอ๋ยซึ่งเปิดภาพมาตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านของ อ้ายส่วนพ่อลูกห้าอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเมื่อกี้นี้บ่าวแอนกานี่แหละพาเพิ่น เอ่อ ปูแป้น อ่าอยู่ชั่วคราวนี่แหละนะพี่น้องเนาะเพราะว่ายังเพิ่นม้างลงเลยเด้จุพุ่นเนาะพี่น้องก็เลยบ่มีบ่อนอยู่บ่าวแอนก็เลยพาเพิ่นเฮ็ดอันนี้ปูเสร็จสิ้นนะพี่น้องปูชั่วคราวหั่นแหละนี่แหละก็ออกมาได้ประมาณนี้นะพี่น้องหลังจากนี้ก็จะใส่ข้อซองใส่ข้าวเนาะพี่น้องแล้วก็จะมุ้งให้เพิ่นแหละบาดนี้นะพี่น้องเนาะโอ้ออกมาก็คือ เอาพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็จะ เฮ็ดกระท่อมให้ไอ้สวนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพอได้มีบนอยู่บนเช้านี่แหละ หลังจากที่เพิ่นม้างกระท่อมเพิ่นออกแล้วก็เฮ็ดช่อยเพิ่นก่อนเบิ่งไอ้มาเฮาคนตีตัวนี้มา
อืมเฮ้ย
ให้หัวคนตีกินนี่นะ
เฮ้ยเจ้าจับนี่เลย
เบาป่ะ
เจ้าจับนี่
อาจจะติดเนี่ยแหละครับตะปูนะครับ
เอาแป้งแป้งเอา ผมมีตะปูเนาะโอ้
เดี๋ยวดัก ให้มันซื้อหน่อยนึง
เอาปูห่างก็ได้ดอกนี่นะ
เท่าไหร่
เพราะว่าเฮ็ดอยู่ชั่วคราว
อ่า เออยืนห่างก็ได้
แต่ว่าตัวงอขึ้นที่จะมีเนาะ แล้ว เอาน้องช่วยกัน เฮ้ยก็มาได้
จับซอยเถอะลูกภาษาอย่าอยู่ซื่อๆนะเฮ้ย
โอ้ย
เออจับก็อย่าจับอย่าเหยียบตะปู
อืม
นี่ตัวไหนไม่ยาว
เนี่ยเพิ่นเพิ่น เรียนนำอ้ายเพิ่นเจ้า
พินพินพิน
เอา
นางพินเป็ดตะปาโกเตียวเด้อโกเตียวเด้อเปียอากาศซื้อเด้อวิจารดอยเนี่ย
ไปละ
เตียงเนี่ย
ไปรีดน้ำมัน
เยอะ จับกล้ามา
อ้ายเจ้าก็ได้ไป
จับไปไหน จับไปไหน เอ็งเด้อบ่มา
ใส่ที่ห่างก็ได้
กดได้
มา
เลย
กุยเด้อไป
บ่เฮ้ย เป็นในสางบ่นี่เป็นในสางเฮ็ดคอนโดบ่
ไป ค่อยๆนี้
ข้อยเบิ่งเจ้าตอกตะปูบ่ข้อยเบิ่งเจ้าตอกตะปูบ่แม่นข้อยเบิ่งเจ้าตอกตะปู
เบิ่งกันออกตะปูก็ออกบ่
ข้อยเข้าใจว่า แบบนี้แม่นเขาเฮ็ดคอนโด
ขันโตวันนี้เคยเฮ็ดคอนโด
เฮ็ดคอนโดแล้วเขาเบิ่งตอกตะปูมันเพราะว่ามัน ระดับโลกเลยคือเห็น
อ่า
บ่แม่นเขาเฮ็ดอันนั้นเถียงนาบ่
มามาคอตีมันมาให้ยังเลย
หืม
บ่แม่นเฮ็ดเถียงนาบ่
คอตีที่เชื่อ
เฮ็ดเทงนาคือกันนี่แล้วใส่หัวคนตีตัวนี้ได้ค่ะ
หักเลย หักเลยดิ ไปเผา
หักเลย
ไปเลยไปปะโป้เชื่อ
อืม
ยังไปทางนี้เลยเว้ย
ไปเผาคอตี
เฮ้ยบ่ได้เข้าในภาพแน่
เจะตัวตะปูเลยไอ้พิน ลองเตียวลองเตียวนี่ตะปังตีเตียวเป็นซัวหรอ
เอา
ไปเด้อ ไปไป
ก็มึงจะตอบคนที่เห็นบ่แม่น
ก็มีดอกจะไปมา ลองเตียวเด้อ
บ่แม่นกูต
แต่ เว้ย
ก็ตอบมันเพิ่นว่าตอกเฮ็ดคอนหนู
ไงวะมาเด้อ เออพูดไป
อืม
แต่ว่ามันจกจกจก
ปูนบ่นี่คอนตีกันคอนตีตัวนั้นหักอีกแล้ว
หักอีกแล้ว
หักอีกแล้ว
เออคอยคอยขึ้นไปเรื่อย
คอนปีนะ
ตัวนี้มันอยากใหญ่โพด
เอาเหล็กตะปู บอดไปเยอะไปเยอะไป
เฮ้ย เฮ้ยยังมูรอยใส่ดับ
เราเตี้ยจะเอามาเราเตี้ยจะน่ะ nhà bọc họไปเราตีไป
โอ้โหย
จะโดดไป
กับเปิ้ลอย่าไปยุ่งกับเปิ้ล
บอกว่าเก้าได้กระเจียมมันยังลอยมันยังพูดไม่ได้นะเราบอกว่า
แนวมันคือของพี่เจ้าของ
เราไม่ไหวแต่เจียมไม่ไหวเขาปะ
อืม
ยังเลยเราเตี้ยวเตี้ยวไม่ไหวดิ
เบิ่งหาเบิ่ง
อย่าบอกยัง อย่าอย่าบอกนี่เลย
นี่
นี่ตะปูตุกสุด เกียดหน้าขึ้นบ่ได้เลย
มีเขียดบ่
เออ
ไม่ใหญ่เหี้ย ตรง
มีแต่ปูเนาะ
มาเอายืนให้เด้อเอาโยนเอายืน ได้และทำไง
ออกเลย
ชาวโมงจะหมด จะทำเรือ ที่เขาหมด จะเป็นว่า
เอาลงลงก็ได้ สูงมัน สูงไป ปิ่นปิ่นทั้งน้อยมาพี่ก็ได้ ปิ่นไหม
กินข้าวตอกตะปูเลยได้ตัวนี้
ตอกของมูฟูสิเลยบ่ บ่แล้วมันก็ต้องตั้งคือกันแหละ
ตั้งบ่ เอาเด้อทำงาน
เอาเอาเอา
บุญในทางเขาเฮ็ด
มันช่างดอกเห็ดเห็ดไปชื่อนี่แหละบ่ได้เป็นหยังดอก
ทำนี่เป็นเลย ชีวิตอยู่ประเทศของแอฟริกาใต้
ใส่อฟริกาใต้ ไปคือบ่เคย
ไม่ยัง
อเมริกาพุ่นเลยนะ อยู่ภาษา
หืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเชิญเบิ่ง
แล้วเราเฮ็ดเราเฮ็ด
ไม่ยังขึ้นจูบไปเถอะ โอ้
ตอกมา
ตัวนี้บ่ออก
นี่คือ แนว
ไม่ยังดีนี่
นี่คือเบิ้ล ออกตัวไหน ตัวบ่ให้ออกให้ออก ตัวให้ออกตัวออก
เฮ้ย
เบิ่งยาเบิ่งเบิ่ง เออ
อย่า
นี่หังเลยมาอยู่ไกลกับ
อืม
กูทับตีนเบาเลย
ไอ้
นี่เอาตัวพอดีนี่ใส่กันนี่
เอาเด้อ
นี่มันจัง หัวเดืองด่าง
เออคืออยู่บัดนี้โอ้
ออกตัวนี้
คือคือคือ
หาที่ตัวไม่มีไกลๆหน่อย
เอาตัวสั่นมาไอ้ช่วย อ่าตัวนั้นแหละ
เอาสนิทพอดีงามเนาะ
แม่นแม่น มีต่อเลย
มาคู่กันนี่ ต่อไว้ ไอ้ดาวดาวมา
มาตะปูไอ้ชวน อ่ะนี่ขึ้น อ่ะ
เจ้าต่อ
เอาตอกบ่
เจ้าเวอร์เชี่ยวชาญนะ
นี่จะสั้นแล้วไอ้เอ้ยเห็ดไปชื่อได้เนี่ย
เจ้าเจ้าเชี่ยวชาญนะเจ้า
เอาเลย ปูกับบุมีเนาะ เข้าตะปูจัง ปูมันจะ เบิดเลยเนาะ
เออกูมันเถอะ จะไปสี่สิบปีคือกันในตะปูนี่แต่เทียงแต่
เอา เอา
แต่เทียงยุบลุบคุณแต่ อยู่ลุบลุบอะไรแต่
เอาแป้นขึ้นมาเลยไอ้ชวน
เอาแป้นเลยเนาะ
แป้นเลยพอเลยนะ
ตัวนี้คือว่า
มันยาก
ตัวนี้คือว่าตั้มทั้งนี้เลยที่เอาคืนน้อยหนึ่ง
โอ้ยชาวเมืองฟ้าใสเลยวะชาวเมืองฟ้าใสเลยเหรอ
เฮ้ย
ตัวนี้คือว่าต่ำเนาะ
ต่ำบ่
เออน้อยหนึ่ง
มามามา
ลองขึ้นก็ได้
ผัดปิ้นหัวมาพี่
ลุกกันลุกกันลุก
ผัดปิ้นหัวมาพี่
ห้องห้องขึ้นก็ได้ไอ้เอาไม้ตัวสั้น เศษพอขึ้นตัวนี้เศษไม้ตัว เอาเอาคนไม้ไปไทยเลยก็ได้
เอาแปดเลยเนาะ
อ่า บริยากนะเห็ดชั่วคราวนี่
มันยากไหม
เฮ้ย
เอ็นน้ำสา สิต่อเอาป่ะเนี่ย
บ่ บ่เอาเอาเอาแป้นมาให้เลยพอแล้ว เอาวางตรงแล้วแล้วก็ปูเลย
ถ้าแป้นมันอ่อนที่
ฮะ
มันอ่อนที่มันห่างโหดบ่ฮะมอนว่า
บ่ดอกมันลายแผ่นเลยได้ได้
ได้บ่
ได้ได้
ได้
เอาเอาแป้นตัวยาวใส่ก็ได้
เออ
ตัวนี้ด้วยใส่ใส่ก้อนจากอันหนึ่งเนาะ
ใส่บ่
เออมันห่างโผ
มันจะบ่มีไม้โตใส่ทางเทิงได้ทางใส่ลาย
ฮะ
มีไม้ใส่ทางเทิงนี่แหละเพราะว่าจะให้อยู่มันแรงได้ได้นี่
เราใส่อันหนึ่งเลย คือว่ามันมันรับน้ำหนักทั้งข้าวสารนะฮันดิ ก็มันนะ สิหาเก็บเอาน้ำหมดนั่นแหละผมมีใหม่ แค่มัน โอ้ยสัตว์ โอ้ยอ่อนเบาเอ้ยระยะห่างเป็นไงแฟนบางๆอะไรนะ
อ่อนบ่ บางกระบอกฮักนกลายแผ่น ลายแผ่นใส่กัน เอามาใส่เบิ่งเอามาใส่เบิ่งก็ได้มันเป็นไร
ว่าง่ายๆเนาะ ต่อใส่ ไปเอาตัวนี้มาขวางตู้เป็นยัง
เอาเอามาใส่เลยก็ได้
ขอให้มันเที่ยงบอลแพทย์นะนะ
เอาขึ้นมาเลยก็ได้
ขอให้มันแข็ง
เอาขึ้นมาเลย
ขอให้มันแข็งขอให้มันแข็ง
เบิ่งไม้เขาไม่ได้เขา
เดือนสองเดือน
ทำเลย เอาถ้ากงมันถึงไงมันจะถึง อ่านี่แหละนี่
กงว่า
เมื่อย
นี่
ยุงบ่กัดบ่เช่นคืน นุ่มน้ำนุ่มหนาวได้นี่
หนาวบ่เอาแป้นมาใส่เลยชวน แล้วก็กำลังอ่าเอาพี่น้อง
อืมนุ่มน้ำนุ่มหนาวแล้วมันนี่
หนาวเลยเนาะ
มันหนาวมันแม่นมันหนาวบ่เห็นผู้หญิง อืม
เอา ใส่แป้นเลย เห็ดยังไงมันเนี่ย พอดีเด้ โอ้ยเอาทางเอาทางก้งลงพื้นไอ้ชวน
ได้เลยป่ะ
เอาทางก้งลงอ่าไปใช่แล้ว
จะต้องมันหนองก็
ถูกต้อง
อืม
อ่า
เอาให้ลุงนะ เฮ้ย ให้ลุงนะ กระเป๋าของลุงบ่กระเป๋าของลุง
ปูก่อนพี่น้องเอ้ย ปูแล้วจังมุง
เด้อเด้อเด้อ
มันยากนะบ่าวแอนเห็ด
อืม
ครับใส่จุดตั้มมาแล้ว เอาตัวยาว
เมียก็สิมาแล้วเขาใส่ ตามเพิ่นเว้าจักสิได้มาหรือบ่เพิ่นไปเอาให้แล้วได้
เออ มาแค่ที่อันนี้ช่วยกันนะ
มีบ่ตัวยาวอ้ายตัวทำนี่แผ่นทำแผ่นเลยมันจะบ่ยากต่อ
บ่ตอนนั้นมันผิดบ่ตอนนั้นมันผิด
ต่อตัวนี้เนาะ
แม่เอาแบบบ่อยากต่อนะอยากจุด
ต่อมันก็เพิ่มเนาะ
จุดบ่เดียวเลย
ตอนนั้นของเขาโตตอนนั้นก็วิทย์บางเจ้าไอ้มุนนนี่เนาะ
แม่
เจ้ามามาจิ้มตัวเรือขยะ ไม่ วะ
เชื่อเกตป้าต้องเกตเกตนา
ฮะ
เกตนา
ใช้เขียนจะไหนแม่ก็เลยขยายสรุปบทบาท
นั่นแหละ มันขึ้นบ่ได้ยามแรงพาพูดไหวแนวนี่
อืมอืม
พาพูดไหวหลายบ่
เลือกเอาตัวยาวมาเลย
ยาวนะ
เฮ้ย
อ่ายาวบ่
สั้นบ่
มันเราทิมกันในห้วย เสียงเพลงกูแต่งขึ้นมากูแต่งแล้วเป็นอาจารย์ใหญ่นะ
แต่งเพลงก็เป็นบ่เจ้า
เป็น
เป็นบ่
เป็นหมู่เป็น
โอ้ธรรมดาแล้วแต่งเพลงก็เป็น
อืม อาจารย์บุรุษ
อาจารย์ ใช่อาจารย์บรุษ
นู่นดูของ มันอยู่ของของอาณาจักรประเทศไทย ไอ้ยังมาคอยเลยมาคอยแล้วไม่คอยเลย
เดี๋ยวเขาว่างทั่วเบิดไปแล้วเขาจะตีตะปูตำลังได้
จ่อตรงนี้มา ยังสิแปดนี่แหละใช่ ไม่เสียเป็นบ่ยัง เปื่อยบ่
เดี๋ยวเห็ดมุงพูดเพิ่นแล้วจากมุงนะพี่น้อง
อืมเด้อเด้อ
นี่ไอ้ชวนตัวนี้มันยาวพี่ ตัวระหว่างที่ไม้อันที่ยั่วตันไว้นี่มันยาวนี่แม่นแม่น เอาตัวยาวไปบ่อยากต่อเลยให้มันสุดชั่วเลย ตัวระหว่างกลางๆนะ อยากถึงไปเลย
วิทย์อยู่ดอกเป็น งูวิทย์
คืองูแท้ตัวนี้ ได้อยู่
ต้มมาม่าเลย
ถ้าตะปูน้อยกินนะมาดู ตะปูกินนี่ได้ชวน
ฮะ
ตะปูแว่กินนี่นะ
พูดหน่อยครับว่า
อ่า ตอกได้ยุบมันบางๆนึง
โอ้ยเรื่องงองโอ้ย เรื่องพวกนี้ที่ใหญ่แล้ว นี่คนละเมืองหลายๆ
เอามาอีกไอ้คนจักสองแผ่น
เอาจังไว้นะ
บ่อนดอกนี่ได้ได้
ข้าวเดียว
บ่อนได้อยู่
คนมาที่โน่นเฮ็ดข้าวเดียวเขาใส่ ปูเรียบร้อยเนี่ย
โอ้ยทั้งใหญ่แท้ขุดนี่เนี่ยให้ขุด
เออ อะอะไรเลยลักบอก
แม่
ชาวฮัก
แม่
พอบอก
อ่า
ยัง
เอาตัวสั่นมาใส่ขุดออกมาไปเลยขุดมาเออ
เลยเนาะ
อ่าเอาตัวสั่นมาใส่ครับ เขาเฮ็ดอยู่ชั่วคราวให้เพิ่น เดี๋ยวก็ สร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดแล้วมื้ออื่นเนี่ย
ยอดยอดยอดเด้อ ปลาจมปกติเดี๋ยวนี้ตะโลโลละเลยเดี๋ยวหนูจ้างก็ทำไม สาวคนไปหาซีเขาไว้ก่อนมื้อนี้
สร้างเพิ่นไปชี้เข้าบ่
เออซีเขาไว้ก่อนมื้อนี้
อืมคันเฮ็ดเฮือนแล้วมันบ่ได้ชี้เพิ่นว่าเนาะ
เออ นี่ไง
อ่า
เขาปะไว้เออปะแบบเม็ดแม่นี่ก็ได้
เบิ่งบ่
ไล่บ่ได้เลยของมันฮะ บอกให้ลูกเลย
สี่หมื่น
ที่มันเรียบร้อยเฮ็ดกันหมดเลยเนาะ
แม่แม่แม่
มาคือเกี่ยมเราอัดมันอาละวาดว่า ให้ลอยกระจาย
พี่โตอันปูน้อยๆอยู่ในเบิดแล้วคือว่าเห็นหลายอยู่
ฮะ
แล้วยังตะปูหน่อยยัง
เอาว่าอย่างนั้น
กูมาอยู่ตอกให้มันแล้วบ่ว่าให้มันติ่งนี่
บอกเลยสั่งงกจากสังของลูกเบ็ดนะ แต่สี่หมื่นสี่หมื่นเลยเฮ็ดไปเงินขาก็เถิบเลยเงินขาไปแล้วฮะ ขอนะสามเลยสองคน แล้วจะมามาสำรวจคือกาอีกนะ บอกเป็นอะไรเป็นเรามันผ่านหรือบ่ผ่านนะ
อ่าบัดเพิ่นมาลงมือเฮ็ดพุ่นแหละ
โอเค อืม
อย่ายืนเด้อ เราเดินไปไหนได้ยังเอาเลย ตัวเที่ยวมาแม่ตะ
เอาไว้นี่เลย นี่ ตอกมาให้มันเต้นก่อน เดี๋ยวบ่แซนเข้ามาเพิ่นน่าจะซื้อตะปูมาอยู่
ไปช่วยกันเนี่ย มันมันไม่เห็นรู้จักอยู่มันไม่เห็น เพราะมันเห็นเอง คอยกัน
ลายนู่นจ้ะ และแท็กเบิ่งซื่อๆเด้อนี่ เฮาแท็กเบิ่งซื่อๆจังซี่เลยเนาะโอ้
พอดีนะ
นี่ มาออกตัวนี้ก็ สูงโผล่ ไว้แล้วไว้บ่ เพิ่นเฮ็ดผู้ไว้ขนาด อืม ฝีมือเพิ่น
แบบจวดจ้าดเลย
จับจดจับเนาะ
มันต้องยังมากมายอยู่ชั่วคราว
สำบายดีเด้อพี่น้อง
ยืนตั้งตั้งกล้องเขายังบ่บอดเจ้าน่ะโอ้ย
นะ เท่าไรให้ค่าเป็นมือกล้องมาเนี่ย เท่าไร
สิบพันสิบพัน
จงมา
โอ้ยขนาดนี้ก่อน
จะไปชื่อร้อยนี่เร็วๆเอาก่อนเลย
เอาก่อนเลยบ่ โอ้มันคือบ่
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละ
ตาแม่กลอย
เนาะ
อ่า
กระจายตามมือเรา
ทางเจ้าของช่องคือบ่าวแอน Studio เพิ่นได้
ได้หลายนาทีเติบเลยบ่
ตอก เล็กกระปูช่วยก็สิได้จบคลิปลงพี่น้องคลิปหน้าคลิปในจังพบพ้อกันอีกครั้ง คลิปนี้ก็สิได้จบคลิปซ้ำนี้แล้วเนาะ
อ่าจบเลยบ่
เอาก้าวคำว่าสบายดีนะ
อ่า อ่าสบายดี
อ่าพี่น้องครับอย่างใดก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจเด้อ
เฮ้ย เนาะแม่กลอยกระจายตลอด
ขอให้ไปใส่มาใส่ก็เดินทางปลอดภัยพี่น้องเอ้ยอืม
เรื่องเรางามที่
แต่งามแล้วเมืองลาวถ้าคือว่า